มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
กิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทั้งวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสัตว์หวังว่าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งเหลือไฟแห่งไหลหลง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปร
บำเพ็ญทุกขีกิริยา
ความสุขโชคด
เห็นีกายจนน้อยร่องรอยสุดสังเวทีนา
จะเป็นของเรา ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ธรรมจารีสุขังเสติ
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
ฝน
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ตก การเวียนจาก มองจักรวาล
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
หน ทางที่จะว่ายผ่าน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
วัฏสงสารอัน
ย่อมนำความสุขมาให้
ลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
สาย ที่ดิน และปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
น่าละอายและเลือนหลง แต่คงสำเนียงเป็น
ธรรมกาโมภวังโหติ
สาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ชีวิตของเรา ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนแปลงไปหาความเสื่อม เปลี่ยนแปลงไปหาความเจริญนะในส่วนร่างกายนี่มันก็สองอย่างนี้แหละไปหาความเสื่อมกับหาความเจริญ ถ้า วัยยังเด็กๆอยู่ก็เรียกว่า มีความเจริญเจริญเติบโตขึ้น ส่วน ผู้ใหญ่ก็เรียกว่ามีความเสื่อมลงนะมีความเสื่อมลงเรื่อยๆ ตามวัยตามกาลเวลาการเวลามันก็ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถึงจะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้าน ร่างกายทางด้านวัยของเรา นะคือจากวัยเด็กเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ไปนี่ ก็ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คือคนเรานี่เกิดมาแล้วในชาตินี้นี่ หรือในชาติหนึ่งๆนี่มันต้อง เวลาวันเวลาเปลี่ยนแปลงไปมันต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทุกวันทุกวันทุกวัน อย่าให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ เลวร้ายในส่วนของจิตใจนะ ส่วนของร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อมอยู่แล้วล่ะ ในด้านร่างกายนี่เมื่อถึงช่วงอายุหนึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อม นะคือในด้านร่างกาย พอ วัยตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งถึง20ปีนี่ถือว่าเจริญเติบโตเต็มที่ หลังจากนั้นก็ ค่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป ยิ่งอายุ40 50ขึ้นไปเรื่อยๆความเสื่อมก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจน ปวดแข้งปวดขา ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะ อวัยวะต่างๆมันก็เริ่มส่งสัญญาณแล้ว ตาไม่ดีต้องหาแว่นมาใส่ หูไม่ดีต้องหาเครื่องฟังมาใส่ นะ อวัยวะส่วนอื่นก็เหมือนกันก็เริ่มซ่อมแซมต้องไปหาหมอต้องเข้าอู่ให้หมอได้ตรวจได้เช็คอ้าวไตไม่ดีแล้วนะหัวใจไม่ดีแล้วนะ ความดันเริ่มไม่ปกติแล้วนี่เรียกว่า มันเปลี่ยนแปลงไปหาความเสื่อมในส่วนของร่างกาย แต่ว่าจิตใจของคนเรานี่ ต้องให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเท่านั้นถึงจะเรียกว่ามีความเจริญเติบโต มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าในชีวิตของคนเรานี่ เรา มีโอกาสเป็นผู้นำและผู้ตามอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นเราตอนเราเป็นเด็กๆ ตอนเป็นเด็กๆอยู่เราก็เป็นผู้ตามผู้ใหญ่ เดินตามผู้ใหญ่ไปเรื่อยๆนะ แต่ก่อนหลวงตาก็เป็นเณรน้อยเดินตามหลวงปู่หลวงพ่อไปนะท่านทำอะไรก็พิจารณาดู เห็น ในสิ่งที่ดีที่งามก็ประพฤติปฏิบัติตามนะเรียกว่าได้แบบอย่าง เดินตามผู้ใหญ่ ทีนี้พอผู้ใหญ่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วก็กลายเป็นผู้นำ เป็นผู้นำขึ้นนำหัวหน้าเป็นหัวหน้าหมู่เป็นหัวหน้าคณะขึ้นมา คือคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันเป็นผู้นำเปลี่ยนเป็นผู้ตาม นะทีแรกเราก็เป็นผู้ตาม ต่อไปแล้วก็เป็นผู้นำ เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นผู้ตามก็ตามในทางที่ดีเป็นผู้นำก็ต้องนำในทางที่ดีงาม ในทางที่จะสร้างสรรค์ในทางที่จะเจริญก้าวหน้า คือผู้นำเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ผู้นำที่ได้รับแต่งตั้งและก็ผู้นำตามธรรมชาติ ผู้นำได้รับแต่งตั้งก็คือได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านให้เป็นกำนัน นะให้เป็นนายอำเภอให้เป็นผู้ว่าให้เป็นนายกรัฐมนตรีดังนี้เป็นต้นเรียกว่าผู้นำที่เกิดขึ้นจากการแต่งตั้ง แต่ผู้นำตามธรรมชาติ คือ มีความเจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ก็ได้เป็นผู้นำและก็ผู้นำธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้นำของลูกนะเป็นปู่ย่าตายายเป็นผู้นำของลูกของหลาน สำคัญตรงที่เป็นผู้นำตรงนี้แหละผู้นำโดยแต่งตั้งอะไรเนี่ยยังก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งแต่ผู้นำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นผู้นำที่สำคัญ ถ้าเรานำ เป็นผู้นำในทางที่ดีงาม ผู้ที่ตามเราเขาก็ตามไปในทางที่ถูกที่ต้องนะ แต่ถ้า เป็นผู้นำซ้ำซามเป็นผู้นำที่เป็นคนพาล นะก็จะนำพวกพ้องไปในทางที่เสียหายแหละเช่น เป็นนักเลงอย่างเนี้ยลูกน้องก็จะกลายเป็นนักเลงด้วยเป็นนักเลงหัวไม้ นะเป็นนักเลงอันธพาลเที่ยวเกะกะระรานในชุมชนในหมู่บ้าน ยกพวกไปตีกับเพื่อนที่นั่นยกพวกไปตีกับเพื่อนที่นี่งานที่ไหน เขาจัดงานกันก็ยกพวกกันไปตีกันอยู่เรื่อยๆนี่เรียกว่าเป็นผู้นำในทางอันธพาล เป็นผู้นำในทางนักเลงเหล้า ก็นำเพื่อนกินเหล้าเมายาอยู่เรื่อยๆ นะไม่ได้ว่างเว้นนะหัวหน้ามาแล้วลูกน้องก็ตามแหละทีนี้นะกินเหล้าเมาตลอด เป็นผู้นำในทางเล่นการพนันนะก็พาเพื่อนเล่นการพนันอยู่เรื่อยๆ นะมาตั้งวงมาตั้งวงนะ เรียกว่าเรียกลูกขาลูกทีมมาทันทีเลยเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้นำในทางการพนันทางอบายมุข นะมันก็ไม่ดีนะมันก็ทำให้เกิดปัญหาแก่สังคมแก่ชีวิตของเราด้วยก็เรียกว่าเป็นผู้นำที่แย่ๆเป็นผู้นำที่ขาดศีลขาดธรรม คือถ้าชีวิตของคนเราเนี่ยถ้า ไม่เอาเรื่องศีลเรื่องธรรมแล้วมันก็แย่ นะแย่มากๆเลยล่ะก็จะก่อปัญหาให้เกิดขึ้นกับตัวเรา กับสังคมขึ้นด้วยแต่ถ้าเป็นผู้นำที่ดี นำดีตลอดสร้างสรรค์ตลอดเนี่ย ก็ทำให้สังคมมันดีงามขึ้นสังคมปราศจากพิษภัยต่างๆยกตัวอย่างในทางพระพุทธศาสนาครั้งพุทธกาล ผู้นำในทางที่ดีเช่นอุบาสิกาวิสาขาเนี่ยนางวิสาขาเนี่ยเป็นยอดอุมหาอุบาสิกา นะใครมีลูกมีหลานก็จะมาฝากไว้กับนางวิสาขา นางวิสาขาก็จะ นำไปวัดนะไปฟังธรรมที่วัด ไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ย เรียกว่าไปปฏิบัติธรรมเป็นผู้นำในทางที่ดีพาลูกพาหลานปฏิบัติธรรมพาลูกพาหลานเข้าวัดเข้าวาทำกิจกรรม สร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์แก่วัดวาพระศาสนาลูกหลานที่ตามก็กลายเป็นคนดีมีคุณธรรมตามไปด้วยเพราะว่าได้ผู้นำดี แต่ก่อนเนี่ยหลวงตาเคยเห็นอุบาสกท่านหนึ่ง นะท่านเป็นคนเข้าวัดเข้าวาเวลาไปปฏิบัติธรรมที่ไหนที่ไหนก็ไม่ได้ไปคนเดียวเนี่ยชวนลูกชวนหลานไปด้วยเนี่ยชวนญาติธรรมไปด้วย แรกๆก็ชวนในคนในครอบครัวก่อน ชวนภรรยาพาภรรยาไปนะต่อมาก็ชวนลูกๆนะชวนลูกๆไปด้วย เรียกว่าเป็นครอบครัวธรรมะ และต่อมาก็ชวนเพื่อนบ้านอ้าวไปเราไปฟังธรรมที่วัดโน้น หลวงพ่อท่านเทศดีมากเลยแล้วก็นำพาปฏิบัติธรรมด้วย เพื่อนบ้านก็ไปด้วยนี่ ไม่มีพาหนะท่านก็เป็นพาหนะให้เอาขนกันขึ้นรถ เอากันไปทอดด้วยนะเอาต้นกันไปทอดก็เรียกว่าเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยเรียกว่าได้ผู้นำดีนำลูกนำหลานนำญาติธรรมทั้งหลายเข้าสู่หนทางที่ดีงาม นะเหมือนกับท่านมัคคะมานพนี่เคยได้ยินหรือเปล่าท่านทั้งหลาย มัคคะมานพนี่ ทีแรกก็ เห็น ว่าคนทั้งหลายนี่ชอบความสะดวกความสบาย ก็เอาจอบเอาเสียมมาถากมาถางมาตัดหญ้านะ ใต้ต้นไม้ก็หาน้ำมาตั้งไว้ ทำให้มันดีงามขึ้นคนทั้งหลายเห็นก็อ้าว มันสะดวกสบายตัวนี้ก็พากันมานั่งเขาก็ทำเรื่อยๆนะพัฒนาถนนหนทางให้ดีเรื่อยๆพอมีคนมาถามก็บอกว่า ท่านทำอะไรหรือสร้างทางสวรรค์ เอ้าให้ร่วมด้วยได้ไหมเอาได้มาช่วยกันนะก็มาช่วยนะมาช่วยทำ จากคนหนึ่งก็เป็น2คน3คน4คนจนกระทั่งเป็น33คนขึ้นมาเนี่ยเป็นหัวหน้ามัคคะมานพนี่ นำเพื่อนพัฒนาชุมชนสร้างถนนหนทางสร้างศาลาเนี่ย นี่แหละ จนกระทั่งท่านเสียชีวิตไปนี่ ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชเป็นพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นหัวหน้าพระอินทร์เลยนี่ เรียกว่าเป็นผู้นำในทางที่ดีนำในทางถูกต้องดีงาม ก็ทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรือง คนที่นำในทางถูกต้องดีงามนี่เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านมีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจ คนที่นำในทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะมีอะไรเพราะมีอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจ คือขาดศีลขาดธรรมนั่นเองธรรมะอะไรที่ท่านเหล่านั้น ขาดจึงทำให้นำลูกนำหลานนำญาติธรรมนำญาติพี่น้องทั้งหลายไปในทางที่ผิด ขาดหิริ ขาดหิริความละอายแก่ใจ ขาดโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปต่อผลแห่งกรรมที่ตัวเองกระทำ ไม่มีห้ามล้อสองอย่างนี้แหละนะไม่มีธรรมสองอย่างนี้เป็นเครื่องห้ามล้อ ก็เลยนำในทางที่ผิดไป นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีธรรมะสองข้อนี้หิริความละอายแก่จิตแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัว ต่อบาปต่อผลของกรรมที่ตัวเองจะได้รับนะต่อการลงโทษถ้าทำอย่างนี้แล้วจะถูกลงโทษ นะจะถูกจับคุมขังไปปรับไปไหมไป รับโทษตามกฎหมายนั้นๆถ้าเรามีความสำนึกในทางที่ดีอย่างนี้นี่ มีหิริอยู่ในจิตในใจมีโอตตัปปะอยู่ในจิตในใจนี่เราก็จะกลายเป็นผู้นำที่ดีเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อเราเป็นผู้นำก็ขอให้นำในทางที่ดีงามสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ อย่านำไปในทางที่เสียหาย แล้วก็อย่าไปนำคนพาลคือคนพาลคือคนโง่คนปัญญาอ่อนคนพาลพาละนี่แปลว่าอ่อนอันธพาลก็คือทั้งอ่อนทั้งโง่มีปัญญาอ่อนปัญญาทรามก็จะนำเรา ไปในทางที่เสียหายไปในทางที่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนแต่ถ้าเรา นำหรือแต่ถ้าเราตามผู้ที่มีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจ นำอย่างสร้างสรรค์นำสิ่งที่ดีมีประโยชน์เราก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยเราจะเห็นได้ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ครอบครัวไหนมีผู้นำดีครอบครัวนั้นก็จะเจริญก้าวหน้า ชุมชนไหนมีผู้นำดีชุมชนนั้นก็มีความเจริญก้าวหน้า ประเทศไหนมีผู้นำดีประเทศนั้นก็มีความเจริญก้าวหน้าไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเรามาสร้างภาวะผู้นำให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองว่าเราจะตามใครเราจะนำใครเราก็จะตามในทางที่ดีงามยึดหลักศีลหลักธรรมมีหิริโอตตัปปะเป็นเครื่องห้ามล้ออยู่ในจิตในใจ มีโอตตัปปะเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติอยู่ในจิตในใจอย่างนี้เราก็จะเป็นผู้ตามและผู้นำที่สมควร นะเรียกว่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้นำก็ขอให้นำที่ดีเป็นผู้ตามก็ขอให้ตามอย่างถูกต้องชีวิตก็จะจำเริญสังคมก็จะเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร